สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้ครับ ประเด็นหลักสุดๆเลย คือเรื่องการขายทีมที่กำลังเข้มข้นมากๆ ผู้สื่อข่าวที่ตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดฟันธงว่าอาจจะจบแบบที่แฟนๆ ส่วนใหญ่ต้องการครับ แล้วก็มีเรื่องของปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นแฮร์รี่เคนเพิ่มขึ้นครับ และการใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะขวัญใจแฟนผีติดตามกันได้ในคลิปนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ดูบอลกับแนทขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki Swift GL NEXT ครับ มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน และเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ DUALJET และแพลตฟอร์ม HEARTECT ครับ พบกันได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ และขอบคุณ Grainey Granola Bar Plus ครับ อร่อยแคลน้อยเพิ่มโปรตีน และซื้อสินค้าที่ 7-Eleven ครบ 300 บาท สามารถนำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้เลยนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้บทสรุปไปแล้ว 2 คู่นะครับ คู่แรกเป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดย้ำแค้นเชลซีไปอีกเกม 2-0 ครับ รวมผล 2 นัดเรอัลมาดริดชนะ 4-0 นะครับ เข้าไปลุ้นแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่เป็นสมัยที่ 15 และก็รอพบผู้ชนะระหว่างบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าแมนซิตี้ที่จะลงเตะกันในคืนนี้นะครับส่วนในคู่ครับเอซีมิลานครับบุกเสมอกับนาโปลี 1-1 รวมผล 2 นัดมิลานเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 2-1 นะครับคู่นี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าก่อนจะเริ่มหลายฝ่ายก็คาดกันว่าน่าจะเป็นนาโปลีที่มีโอกาสเข้ารอบมากกว่านะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมปีศาจแดงดำด้วยนะครับที่จะรอพบผู้ชนะระหว่างอินเตอร์มิลานกับเบนฟิก้าต่อไปครับมีเรื่องราวภายในสโมสรมาฝากกัน 3 ข่าวนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของเอริกบายี่ที่แฟนๆบางท่านหรือว่าหลายท่านคิดถึงนะครับ ล่าสุดมีรายงานจากฟาบริโซ โรมาโนว่าโอลิมปิกมาร์เซยจะไม่เซ็นสัญญาถาวรกับเอริกบายี่นะครับ หลังจากที่ยืมตัวมาจากยูไนเต็ดจนหมดซีซั่นนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบายี่จะได้กลับมาอยู่ในแผนงานของเอริกเทนฮากนะครับ โรมาโนบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยแจ้งกับนักเตะชัดเจนนะครับว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยบายี่จะมีชื่อ list อยู่ในตลาดซื้อขายครับ สโมสรเนี่ยปล่อยให้เขาย้ายทีมได้ คือแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้ใจจากแฟนยูไนเต็ดหลายคนนะครับกับความเป็นนักเตะที่มีใจสู้เข้าบอลแบบใจกล้าเต็มที่ทุกจังหวะ แต่ว่าบายี่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยนะครับ อีกทั้งยังไม่ได้มีจุดแข็งในเรื่องของการขึ้นเกมจากแดนหลังด้วยนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมโอกาสที่เทนฮากจะปล่อยตัวออกไปเนี่ยมีสูงครับขณะที่อามัดเดียโลฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำไปอีก1แอสซิสต์ในเกมที่ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเสมอกับฮัดเดอร์สฟิลด์ไป 1-1 นะครับ ฟอร์มแบบนี้ตามรายงานจากสื่อคือเอริกเทนฮากจับตามองอยู่แน่ๆครับ และน่าจะกลับมาประเมินฟอร์มกันต่อในช่วงปรีซีซั่นว่าพอจะเล่นชุดใหญ่ให้กับทีมในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ครับทิ้งท้ายที่เรื่องราวของอเลฮานโดร กานาโชนะครับที่มาริโอเคมเปสตำนานดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินามองว่า กาน่าเนี่ยมี character ที่โดดเด่นมากๆครับทำให้ตัวของเคมเปสเองคิดถึงคีเลียนเอ็มบัปเป้เลย แล้วก็รู้สึกเสียดายมากๆที่กาน่าไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับสำหรับกาน่าเองเนี่ยการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเป็นไปด้วยดีนะครับเขากลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว และคาดว่าไม่ใช่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับกาน่าก็น่าจะ comeback กลับมาช่วยทีมได้ครับไมเคิลบริดจ์ครับผู้สื่อข่าวจาก Sky Sports รายงานเกี่ยวกับอนาคตของแฮร์รี่เคนในซัมเมอร์นี้ว่าอย่างที่ทราบกันนะครับดานเนียลเลวีประธานสเปอร์เนี่ยยังไม่ต้องการขายเขาออกจากทีม แต่ว่าเนื่องจากเคนเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวนะครับและทีมไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยตัวเขาก็มีโอกาสย้ายทีมนะครับเนื่องจากว่าในเวลานี้เนี่ยอนาคตของสโมสรก็ยังไม่แน่นอนนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ทีมเนี่ยยังไม่ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่แบบถาวรครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจเคนอยู่อย่างแน่นอนนะครับประเด็นที่ไมเคิลรายงานเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าณเวลานี้เคนไม่ได้สนใจย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกานะครับนั่นทำให้ทางเลือกของเคนแคบลงไปอีกนะครับเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแทบไม่มีทีมไหนที่ต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าระดับท็อปแล้วนะครับเชลซีอาจจะเป็นทีมนั้นครับแต่ว่าพักหลังเนี่ยเชลซีก็แทบไม่มีประวัติการทำการค้ากับสเปอร์นะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันทีมสิงห์บลูไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าแน่นอนแล้วนะครับจากการที่ตกรอบไปเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนอกจากนี้ก็น่าจะเป็นนิวคาสเซิลครับแต่ว่าทีมสาลิกาดงก็กำลังอยู่ในระหว่างการสร้างทีมใหม่ส่วนทีมต่างแดนดูแล้วก็มีเรอัลมาดริดอีกทีมนึงนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทีมราชันชุดขาวเนี่ยจะวางแผนอย่างไรกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้ฉะนั้นเมื่อตัดบาเยิร์นออกไปยูไนเต็ดก็ดูเป็นปลายทางที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุดทีมหนึ่งในเวลานี้นะครับอย่างไรก็ตามก็รอผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานเพิ่มเติมก่อนนะครับข่าวนี้ณตอนนี้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับแต่ข่าวต่อไปเป็นรายงานจากผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับอย่างร็อบดอลสันผู้สื่อข่าว tier 2จาก ESPN ที่รายงานว่าดาบิด เดเคอาใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับยูไนเต็ดสักทีนะครับหลังจากที่มีการเจรจาต่อรองกันมานานก่อนหน้านี้นะครับสัญญาของพี่เดเหลือแค่ราว2เดือนเศษเท่านั้นนะครับไม่รวมออปชั่นแต่ก็เชื่อว่าสโมสรเนี่ยอยากจะต่อสัญญายาวไปเลยมากกว่ามาใช้ออปชั่นที่เหลืออีกแค่ปีเดียวนะครับเวลานี้ดอลสันบอกว่าข้อตกลงหลายๆอย่างเนี่ยใกล้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับเหลือเพียงแค่โครงสร้างของสัญญาเท่านั้นโอกาสที่พี่เดจะต่อสัญญากับยูไนเต็ดเนี่ยมีสูงมากๆแล้วนะครับโดยพี่เดจะลดค่าเหนื่อยที่มีอยู่แต่ว่าจะรับโบนัสมากขึ้นถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับซึ่งการลดค่าเหนื่อยเนี่ยก็น่าจะได้ใจจากแฟนยูไนเต็ดเยอะมากๆเลยละครับอย่างไรก็ตามนะครับดอลสันก็บอกว่าแม้ว่าจะต่อสัญญากับพี่เดแล้วนะครับแต่ว่ายูไนเต็ดก็จะยังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เป็นทางเลือกต่อไปในระยะยาวครับแต่ว่าเป้าหมายหลักก็จะยังอยู่ที่กองหน้าตัวเป้าระดับท็อปและกองกลางที่พึ่งพาได้ที่จะมาหมุนเวียนแล้วก็สนับสนุนคาเซมิโร่ในฤดูกาลหน้าต่อไปครับ ทิ้งท้ายที่เรื่องข่าวขายทีมนะครับ ตอนนี้ทั้งฟากของเกลเซอร์ แล้วก็ฟากของชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์เนี่ยก็ใช้สื่อฟากของตัวเองในการกดดันอีกฟากอย่างเข้มข้นนะครับ มีรายงานจากมาร์คออกเดนผู้สื่อข่าว tier 3จาก ESPN แล้วก็แมตต์สเลเตอร์จาก The Athletic ซึ่งลอรีวิทเวลผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Athletic นั่นแหละครับ ก็แชร์ข่าวนี้ลงใน Twitter ของเขาเป็นการ confirm ข่าวจากสเลเตอร์เช่นกันนะครับ ซึ่งทั้งสเลเตอร์แล้วก็ออกเดนเนี่ยก็รายงานว่าฟากเกลเซอร์ก็มั่นใจว่าจะเป็นเจ้าของทีมต่อได้ เพราะว่ามีกลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกาพร้อมสนับสนุน แล้วก็เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย มีเงินสนับสนุนให้เกลเซอร์ต่อไปนะครับ แต่ว่าบางทีนี่ก็อาจจะเป็นแค่หมากต่อรองของเกลเซอร์ในการเรียกเงินจากชีคยาซิมให้ได้มากที่สุดครับ ทีนี้ครับฟากของเจมี่แจ็กสันผู้สื่อข่าวสายสโมสรอาวุโสจากเดอะการ์เดียนก็บอกว่าฟากชิคยาซิมก็มั่นใจเหมือนกันครับว่าจะสามารถเทคโอเวอร์สโมสรได้ในที่สุดนะครับ ล่าสุดไมค์คีแกนครับผู้สื่อข่าว tier 3จาก Daily Mail ซึ่งตามข่าวสายของกาตาร์มาโดยตลอดครับก็เชื่อว่ามีโอกาสที่เกลเซอร์จะขายทีมขาด ซึ่งก็มีผู้ซื้อเพียงรายเดียวที่พร้อมซื้อทีมขาด 100% ก็คือชิคยาซิมจากกาตาร์นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกลเซอร์ไม่ขายทีมทั้งหมด เขาจะเจอกระแสต่อต้านจากแฟนบอลอย่างหนักอย่างแน่นอนครับ โดยเวลานี้ทุกฝ่ายกำลังรอการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 จากชิคยาซิมอย่างใจจดใจจ่อ และ deadline ในการยื่นจะอยู่ที่วันที่ 28 เมษายนนี้ หลายฝ่ายมั่นใจว่าชิคยาซิมจะยื่นข้อเสนอเข้ามา ข่าวกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ รอติดตามกันต่อไปนะครับ ช่วงท้ายนะครับดูบอลกับแนทรบกวนฝากทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ทำธุรกิจ SME แล้วก็อยากให้ดูบอลกับแนทช่วยเป็นช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์สินค้าและก็แบรนด์ของท่าน สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @talktonet นะครับราคาจับต้องได้ไม่สูงเกินไปนะครับและถ้าท่านที่รับชมอยู่ในเวลานี้ชอบเนื้อหาของ 5 นาทีปีศาจแดงนะครับดูบอลกับแนทรบกวนฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกคนนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ Grainey